ต้อนรับเข้าสู่รถบรรทุกดีๆนะครับแหล่งรวมรถบรรทุกและเครื่องจักรกลหนักก่อนอื่นเลยนะครับใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งทุกช่องทางอย่าลืมเข้าไปกดกันนะครับจะได้ไม่พลาดรถเข้าใหม่สำหรับคลิปนี้นะครับพามาชมรถ12ล้อ รถขนหมูนะครับ สำหรับตัวรถนะครับ Hino Series 700 เครื่อง E13C นะครับ410 แรงม้าจดทะเบียนปี 2562 ยาง 12 เส้นเต็มทุกดอกนะครับ รถพร้อมใช้เลยนะครับ แวะมาชมรถที่ร้านได้นะครับพิกัด รถบรรทุกดีๆใน Google Map แล้วกดนำทางมาได้เลยนะครับ สำหรับตัวคอกเป็นคอกสแตนเลสนะครับ ความยาว 8.7 เมตรนะครับ ใครหารถขนหมูอยู่นะครับ สนใจทักถามได้เลยนะครับส่วนช่องทางการติดต่อ อยู่บนหน้าจอนะครับเขียวๆมีทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะครับอย่างที่แจ้งนะครับตัวนี้เป็นคอกสแตนเลส ยาวถึง 8.7 เมตรและสูงแต่ละชั้นนะครับ ความสูง 90 เซนนะครับ3ชั้น แล้วก็มาพร้อมลิฟต์ท้ายด้วยนะครับ ขนหมูสบายๆนะครับ สำหรับค่าตัว12 ล้อ นะครับคันนี้ 1,250,000 บาทนะครับมีไฟแนนซ์จัดได้นะครับ สนใจยังไงทักถามได้เลยนะครับช่องทางติดต่อ อยู่บนหน้าจอนะครับเขียวๆอยากชมรถแวะมาชมที่ร้านได้ทุกวันนะครับร้านไม่มีวันหยุด หรือมองหารถบรรทุกแบบอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ แวะมาชมรถได้ สำหรับผู้ประกอบการที่มองหารถขนหมูอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นหมูเล็กหรือหมูใหญ่นะครับ สนใจยังไงนะครับ แวะมาชมรถคันจริงได้นะ12 ล้อซีรีส์700นะครับ คอกสแตนเลสใช้กันยาวๆเลยครับ ยางใหม่ๆเต็มๆนะครับเต็มทุกดอกเลยนะครับ หรือมีรถบรรทุกที่ไม่ได้ใช้งานนะครับสามารถมาเทิร์นรถบรรทุกที่ร้านได้นะครับสนใจรถอะไรสามารถโทรสอบถามได้นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ